โทษว่าเมมีแฟนแล้วนี่ออกระดอกกระสูงเนาะสูงกระสูอยากขอข้อมูลติดตอ่อได้บ่เอ็นสามสองเนาะแอปเลยเนาะโอเคขอบใจละลายโอ้ตันกีบ มัดสี่พันกีบอากาศนาอันนี้มักทั่วมัดละสิบพันกีบมาแต่บ้านได้นี่โอ้มดช่องนี่ดังพักเนาะมักทั่วพักนี่มาแต่บ้านช่องหลายลีซ์ใชนะ่ไหแรงผลิตกัญชิกัมอันดับหนึ่งของสอสเครเขตร์ปรจักนี่นะมีโครงการเเนาะมัดช่องเเนาะมีโครงการลงขี้รดพลาดตอนนั้นแนมหินนันต์ต้น มันเป็นนั้นเขาให้เป็นกรงเลยนะเม่นบ,บ่อบรรย่างก่อนะฮะเป็นกรงสำหรับพุทภักเลยฮะโดยโครงการปลูกพักทำกับเจ้าโครงการปลูกพักง่ายและพุทแบบนั้นเนาะเป็นกรงเป็นตีกไปเลยผู้สาวนี่ก็มาเดินบานชอกกันบ้านนี้นี่แมโอ้อออยนิ้มแน่สมัดชอก <laughs> นะคักเนาะสาวมัองมาเป็นคู่เลยเนาะหลานเนาะอ๋อคนเป็นหลานเนาะหลานสาวเนาะเวลาสาวงามเนาะมาเนาะอกใจเนาะคนชิมามากหลายเนาะยังกันตีกันเนาะยังเฮียนบ่นี่จบแล้วเนาะเฮียนบ่ได้ไปเฮียนต่อวะตอนนี้ถามอีกแล้ว ชื่อยังนี่นะแอนโอ้น้องแอนเนาะจบหมอเจ็ดเรียบร้อยอายุชักปีแล้วตอนนี้โอ้สิบแปดปีเต็มสาวคักวันนี้เนาะคุณดีสีงามเนาะโลกสูงเท่าใดดิมาขายทุกมือมาน้องกันอ๋อมาขายทุกมือเนาะ รูคักเนาะโอวาสนาผูดใดิเนาะวาสนาพูได้ดด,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 ด้มาเป็นลานเคเจ้าเนาสาวบบน้องแอนไ่ที่ได้มาลูบลางเนยบวเอ็นต้บนีกันลูกาก็เต็มใจร้องรูปบางครั้งบากขขาเนะน้องแอนอายุ18ปีสาวบ้านซอกสาวต่อยเล่าขันไข่ประก,กันหน้าประก,กันสมดอก ส่องรัดคนเดินทางช่องรัดคนเดินทางแน่นนแม,นแม,นแมน่นแม่ซคอยลและสีหลังขัาไปเบิ่งเลยในช่องยูทูบโอ้ตืน่นแต่สามเนาะวันนี้จังโมมานี้ยออกไปเฮีเมงม่ลาดทโมงองเงาออกไปเฮือนแลาจะประมาณสามโมงครงเนาะตื่นนี่ต้องเมนสามโงครึ่งกว่แล้เพื่เกียมเครื่องเนาะ อืมทุกเมือเนะ่อแล้วเนาะเมื่อไปกับปุูกเองแล้วมาจักพักเนี่ย,ยงงนะอ๋อใครเนาะฝนะรั่งบมอโอ้ฝรั่งก็เคยฮ็ดไม่ฮ็ดคอนเทนต์อยู่เลาวกันเนาะอืมโอ้มอาทำบิดาฝรั่งกันเนาะเขากับเวลาเบืนี้นะสลายฝรั่งในเวลาเขาได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวแล้วก็ทายเลยเขาจะฮ็ดคอนเทนต์การน้องเที่ยวดีเด้เพราะเขาจะได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเด้ เขาจาเอาไปลงโลกโซเชียลเนาะเขาจะเห็นเอออย,ยู่ที่ประเทศใดนะผู้ไปตาคักเท้เขาจะอยากมาสมัมผัสเดแบบนั้นนะนะอืมก็เลยเฮ็ดให้ประเทศเฮามีนักท่องเที่ยวเขามาหลายขึ้นเพิ่มขึ้นมันเป็นข้อดีไปนั่นแหละว่าเฮ้าการมีรายรับกระจายไปแบบนี้แหละเขาเจ้าลงอัตลากก็ได้ขายบัตรพักไม่บัตรพักก็ได้เก็บเงินค่าบันพักก็เดียนะโดยสารก็ได้เก็บเงินค่าโดยสารเวลาเขามาเขากระจายรายได้ แม่อันนี้เป็นเป้าหมายของเรื่องงานการท่องเที่ยวของรัฐบาลบอว่าประเทศใดอนนยากให้อนตั้งประเทศเข้ามาหลายๆเขาเข้ามาเขาก็ได้เงินของเขาด้วยน่กระจายรายได้แม่มาแล้วบัดนี้มัดละลูเลยป้โทู้กบ่งน้องแอนนี่สุดยอดงามคักเนาะเักบ่งคือิฟตอดสามพิษเนาะเขียบกุ๊บเหรอ งามคือเจ้าของเลยอืมสลายบุคอยได้ใช่เนาะอย่าเนาะฟุกอกบงนี่กาักษาง่ายอยบงนี่เนาะัากษาง่ายอืมแมนอืเนาะโดยอือจะมาขายให้เนาะเ้าไม่จะมีหน้าที่เอามา เป็นกลางเอามาชงอยู่ตลาดนี้ว่าไงใช่มานั่งอยู่ตลาดนี่ต้องเอ็นก้าฮาคู่มากายช่วยเด้อม,มืนาเด้อ <laughs> ยอกยอกยอก <c oughs> เป็นคนบ่ามากว่าบัดใดเนาะเพราเป็นคนแบบบ่อบมากวอาบัตใดเนาะเนาะบ่บโเก่งบัตรใดเนาะ <c oughs> เรื่าเวลาเวลาตีว่าจังว่าหายเ <laughs> ย <c oughs> อะเว้อ้เสือโยบอยกยอก,ยอก <c oughs> ขันทรายที่เนี่ยจะบอลบมักมานั่งแบบนี้น้องเนะเาะบอลเกิดประทันวะตื่นประทันเนะาะบอเกิดประทันนะฮะครับสีน้อยวะวาสนาบุดรเด้เนาะมาเด้อมัดหนึ่งหกพันหรือว่าโลหนึ่งหกพันเอามาอุ่นๆเพิ่นเด้อมาเด้อักบงงามๆฮันหน้าสาวน้องแอนอันนี้ม 4, ัดซีพันกีบเอาลายลดให้ กินม่วมดดอกกินม่วดดอกนี่จะต้องต้องคนเนึ่ยกุ้มค่านะเสือผักการนาเนี่ยข้าวโพดนอดรักควรจะซี้นเชืบครักอีมัดหนึ่งก็ได้ละเนื้อส้มใดน้จ้หาบขายเลยนำนี่มานเด้ ได้อย่างเน่มาเนี่แม่ชิ้นหมูเนาะโอ้ได้ยานางนำเนาะมาแกงน้ำไม้เนาะเฮ็ดนำโ,โดยโดยขอบใจได้เม้เด้อโดยเป็นวันยุดวันยุดเด้อวันวนี้เนาะอ๋อมันเนาะนะมันลายคณะนานะเป็นเป่าเป็นเป่าเลยเป็นซอบเป็นซอบเลย ไม่ายเดี๋ยวันสวนคุณม่าเดี๋ยวันยลกนี่ลูกค้ามาอีกแล้วมันมันหมัดพกฟันกีบโลหนึ่งเลยฮะหมัดหนึ่งกินสามมื้อบมืคอทครอบครัวคนบลายป่ได้แน่ผมกาสจำสิกิน โอ้โซลายเป็นฤดูยังปลูกยากไงฤดูใดฤดูฝนบ่ตกหนาวเนาะหนาวเราปลูกยากเนาะบ่อยากขึ้นเนาะว่าปลายราคานี่ยนนี่นะแสดงว่าขายเบิดหลายแล้วจุดปูมาแล้วปลานี่เนาะอือดยเต็มหมดแล้วแถวนี้เนาะตอนมาเมื่อเช้านี่ฮะ ปลาทูมานคักเนอะปลากุงนี่สองสามร้อยพูนะปลาทูโดยปลากากหน้ากร้อยสองร้อยโลพูน่ะเออกัดสมดอกนี่นะปลาทู โดยพักตามเราดูเนาะโดยประมาณจังลังคาเฮือนบัดซอกนี่ปลาสามพปลายพื่อนะอ๋อบานใหญ่เรียอสเนาะบัตอกกอกยาไหอันนั้สายยาเด้มาบัดซอกกอกหยาไเขาเขาเต่งเพ่งนะนะมาเต่งเพ่งเต่งล่ำมัน มานำ้ำมีสชาวไอหน้ามาขายน้ำเนี่ยว่เนาะมีลานสา,าวนะฮะอ่อคุณขายเอาขายเอาน้วยวันนี้เขาจ่อกระเมื่อแบงขายต่อเนาะบางคนกับอ,อืมเป็นตลาดขายสุงออโดยโดย ก็จ้องมาแม่นแม่นเจ้น้อยก็สิบว่าสิไปอัะนนะั้นนองปลาฝาแถวดงลร่งท่านี้นะนองปลาดงลร่งไปเบิง่งวัดน้ำจันทร์วัดเก่าวัดหยังนี่แหละได้ซื้อมากโกยไป,ไปต้นลรีงนี่สองวีพสิเข้าพุ่นได้เจ้าน่อยนี่นะลร่งอยู่ท่านตามคาดกาประมาณเท่าไรได้บ่อนลอยสองร้อยตัวเห็นเขาเจ้า่ายลงในเฟซบุ๊กลายอลไรกูวะ ชาวบ้าใสเขามีชาไหอ๋อดึงอะเนาะดื้อเด้อเนาะลิงเนาะมันดือ้อไปแต <c oughs> ่ไปเลยเอ่อยังไม่เคยไปตั้งเยอะเลยเนี่ยกะตอนทีไปนี่แหละนี่ไปนี่ก็ชิ้ไปเช้บุญนั้นก้อนมันมีบุญพ่อป้าได้อยู่อันนั้นอยู่บ้านโฮเมืองโฮเมืองเจาะพรฮะบ้านโฮเมืองมาทาบักไปเบิ้งเงินบรรยากาศบุญพ่อป้าเลยจังทิเลยเป็นดวงลิง ไปใช่หนองปลาพาเบิงเวลาตัวจริงเหมือนนี่ะขึ้นอย่งบอกพะเท่าขึ้นเลยเลยข้าวจ่อยเึ้นไงขึ้นจากกระดูกขอเขาเอิรนมาให้เขาไห้แรงข้นเอิรนมาอืมเอิรนข้างนี้ได้เนาะอ๋อเออได้ยินยุขาวจาว่าเข้าวจรมีได้ผู้หนึ่งกันไปเอิรนมาล่ะกันท้าไปเอิรนเองบอกขึ้นเลย ยังกะเจ้ว่าอืมอยแงไมันมีขวนกะเจ้าเด็กน้อยอยน้หอ่อ่าแล้วเาอืนแรก็้าวหัจ้างเขามันมาแสดงว่าจะได้ยินเหมได้ยินอเลยเอาี้น้อเลยดูยนะ้วยนะยัตบอกว่าซาเพีงไลนแม่แม่ได้ยินอยู่ได้เจ้าเด็กน้อยขึ้นขี้เลยได้ปาผาเวลามันขึ้นมาันเด็กน้อยขึ้นขี้เลยเป็นนมปาผาซักชิดกับว่าผู้ใดไปลักกับไปบวรอดเลย ได้ยินยุกเขาแต่ว่าเขารักเขาพยายามรักหลายเท่าแล้วจะรักบ่ได้รักไปแล้วมีเนี่ยเป็นไปแล้วนะต้องได้กลับมาส่งมีเนี่ยวมีอันเป็ดไผ่โดยน้องเอ็นนึงคือยังโสดเนาะโสดเ่ราเริ่มมีแฟนแล้วนี่โสดใจชิลล่าไรเลยเห็นน้องเอ็นเนี่ สาวนะฮักสาวบันซอกเฮาอืมเมื่อกี้เนี่ยไปผ่านฮันสาวต่อยเด้เราขายผักกันนาแขกเนาะใส่แขกเนาะว่าใส่แข้งพอเท่าเอาเนี่ยกินบุหีเมาเด้ใครบอกเข้าไปบ้านนะเห็นมัจะประมาณจังเมตรแต่ทางดำเข้าไปฮะที่ทางดำเลยบ้านนะเฮือนนะ อ่นานี่ช่องพังเลยเปนบอแก้มทงเลยแ,และเพือนอยู่ภากดอดไเขาไปพี่พเอาไปแต่พี่อยู่ภากดอกาดไรเฮือนเบืองชายมือเขาลงมาทีเนาะอืด้ดจะขอขอดด้อมูลติดต่อได้บอเอ็นโอ้แห้งคากเลยชนะทโอ้ ดีดีดีนะโดยกระดอกระกระเูงเนาะสูงกระซูโดยบุญมาอยวขอเนี่ยจับเบอโทเลยบอเอฟกระเมียนบอสเองจับไงกองบุกฟกัส อ่านเลย 6, 2, 9, 3, 4, 3, เจ็ดหกสองเก้าสามที่สามสองเนาะแอบเลยเนาะโอเคขอบใจละลายคนนี้ถามมันมีไอ้น้องจะคนเนาะน้องเองมีไอ้น้องสามคนเนาะน้องเป็นคนที่เท่าไหร่คนกลางเนาะผู้กกผู้ก๊กนี่เป็นผายเอ้ยเลยไอ้ไอ้เนาะผู้หญิงผู้เดียวน้องในบอแสดงว่าเคยกกกับแม่นแล้วนี่ครับผู <S <S> ้ใดได้กัน เอกวาสนาวาสนาพูดใดไรด้เนาะวันนี้นับชื่อศาสนาไดยพูดเนาะโดยโอเคคัากลายมักลงใส่บาดอยู่วะน้องแอนเน่เอโดยใส่บาดก่อนจังมาตราบหรือวจังไรมาตราก่อนอ๋อฟามาส่งเครื่องแล้วก็ฟาเมิอใสบาดเนาะโดย บ้าอยากเห็นเน๊ตตอนน้องเอ็นใส่ชุดอันนั้นสาวลาวไปใส่บาตเนาะสินาฮักซัมดายบ้าขาดจมู้หมดแถวนั้นพอดบัตรชอกเรามาถามวฮาน้องเอ็นอยู่ใส่อยู่อยู่ที่กตินะเมื่องไปนะอยู่เนี่ยอยู่เนี่อยู่เนี่ยโอ้จินบบเห็นกษินั่งท่าได้หมดมือพาเอฟซีนั่งท่าบัญญัในเน้นสลี่เนาะบัตรหวยละเน้นแคทลุตบัตรี้บัตรชอกละเน้นพักพักเป็นทั่วเป็นยังเนี่ย ดยขอบใจน้องแอนเดอร์ขอบใจนะสาวแอนเด้ะขอบใจขอบใจเอายิ้มแน่บ้าน,นึงน,นักเต้นยิ้ม so care, โซแ,คล,งงแคลเนี่ยโอ้โหโซแคลมึงแง่แต่งว่าแคลนี่หรือพ่อแม่ให้มาแต่เกิด <c oughs> แต่งมาแต่เกิดเนาะพ่อแม่ให้มาแต่เกิดโอเคขอบใจหลาย